สวัสดีค่ะ ใบไผ่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไผ่จะมาบอก เจ็ด เทคนิคค่ะในการซื้อประกันสุขภาพให้ลูกน้อยของเรานะคะ เด็กเล็กค่ะ ศูนย์ถึงห้า ขวบ ยังมีภูมิต้านทานที่ต่ำอยู่นะคะ จึงมีความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วยมากกว่าเด็กทั่วไป ดังนั้นค่ะ ประกันสุขภาพจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมไว้สำหรับในยุคนี้อย่างมากๆเลยนะคะ เรามาดูเทคนิคแรกค่ะ เทคนิคแรกนะคะก็คือเลือกแบบหรือลักษณะของประกันสุขภาพให้เหมาะสมกับเด็กค่ะ นั่นก็คือว่าประกันสุขภาพนะคะ ส่วนใหญ่หลักๆแล้วจะมีอยู่สองเวอร์ชัน แบบแรกคือแบบแยกค่าใช้จ่าย แบบสองคือแบบเหมาจ่ายค่ะ เราก็ต้องดูนะคะว่าแบบไหนที่เหมาะกับลูกของเรา แล้วก็แบบไหนที่จะคุ้มค่าพอเพียงแล้วก็ไม่มากจนเกินไปค่ะสองนะคะ ผลประโยชน์ในการเบิกเคลมหรือการเบิกจ่ายเวลาที่ลูกเราค่ะ ต้องมีการเจ็บป่วยรักษานอนโรงพยาบาลค่ะ จำเป็นจะต้องครอบคลุมในโรคยอดฮิตที่มักจะเกิดกับเด็กนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นโรคท้องเสียไวรัสโรตาหรือว่า อาร์ เอส วี มือเท้าปากก็สำคัญนะคะ น่ากลัวมากๆค่ะ สามค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะต้องสามารถเบิกครอบคลุมได้ทุกโรคค่ะ ที่มักจะเกิดกับเด็กอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สี่ค่ะ นอกจากที่จะเบิกเคลมในเรื่องของความเจ็บป่วยได้แล้ว แผนสุขภาพนั้นก็ควรที่จะมีวงเงินอุบัติเหตุ หรือว่ามีการผ่าตัดเล็กก็ยังสามารถเบิกเคลมได้ อันนี้จะยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าเด็กเล็กค่ะ ก็มักจะเกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตกเตียงบ้าง ตกรถเข็นบ้างนะคะ หรือว่าวิ่งชน หกล้ม หกเขมรนะคะ ถ้ามันมีอยู่ในแผนสุขภาพไปให้ได้เรียบร้อยแล้วด้วย มันก็จะปลอดภัยและก็อุ่นใจมากขึ้นค่ะ ข้อห้าค่ะ ก่อนซื้อประกันสุขภาพให้ลูกรักนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะศึกษาทำความเข้าใจในรายละเอียดอะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเบิกเคลมนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังค่ะ ข้อที่หกค่ะ เลือกตัวแทนค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ ต้องเลือกตัวแทนที่มีคุณภาพ แล้วก็ทำเป็นวิชาชีพค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราต้องการข้อมูลหรือว่าต้องการสอบถามอะไรบางอย่างนะคะ เขาสามารถที่จะตอบเราได้ แล้วก็เวลาที่ลูกเราไม่สบายหรือเจ็บป่วยค่ะ สามารถยกหูหากันได้ตลอด หรือให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษา หรือแก้ไขปัญหาเวลาที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ สำคัญมากๆเหมือนกัน เราก็ต้องเลือกบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีประวัติในการดูแลลูกค้าที่ดีนะคะ เคลมง่าย เคลมไว ไม่เพิ่มเบี้ยลูกค้า หรือว่ามายกเลิกลูกค้าภายหลังค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าประกันสุขภาพเป็นประกันเหมือนประกันคู่ชีวิตเลยค่ะ มันจะต้องอยู่ติดตัวเราไปตลอด ถ้าเราได้รับความคุ้มครองทุกโรคแล้ว เราก็คงไม่อยากถูกยกเลิกหรือว่าไปทำเจ้าใหม่ แล้วก็อาจจะโดนเพิ่มเบี้ยในอนาคตใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องเลือกให้ดีตั้งแต่แรกเหมือนเรื่องความรักเลยค่ะ ก็ฝากไว้นะคะเป็น เจ็ด เทคนิคในการซื้อประกันสุขภาพให้ลูกน้อยหรือว่าลูกรักของเราค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ